การได้อะไรอย่างง่ายๆ โดยไม่ต้องพยายาม จะทำลายสมรรถภาพของคน กล้ามเนื้อที่ไม่ถูกใช้งานจะลีบลงเรื่อยๆ คนที่มีชีวิตได้สบายโดยไม่ต้องใช้สมองจะโง่ลงทุกที การโอ๋ลูกในทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องราว นั่นคือวิธีการทำลายลูกตัวเอง อยากให้ใครรู้วิธีรักษาสมบัติ จงสอนวิธีหาสมบัติแก่เขา ถ้าสร้างไม่เป็นจะรักษาไม่เป็น ถ้าไม่เคยสร้างจะไม่รู้จักความยากลำบากในการสร้าง แล้วจะไม่เห็นคุณค่าที่ต้องรักษา การบำรุงบำเรอตามใจอยากทุกสิ่งจะทำลายผู้นั้น ผู้ก่อสร้างโลกจะกลายเป็นผู้เข้มแข็งมากด้วยความสามารถ ผู้เสพเสวยโลกจะกลายเป็นผู้อ่อนแอ สมองฝ่อ กล้ามเนื้อลีบ มักง่ายได้ยาก ลำบากได้ดี อย่าย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรค อุปสรรคและปัญหาจะสร้างคนเหนือคน งานที่หนักจะสร้างยอดคน
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม